อ่ะเดี๋ยวมีตัวอย่างร้านก๋วยเตี๋ยว เรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แถว บางนาตราดนะครับเวลาผมไปส่งสินค้าแถวเนี้ยผมก็จะแวะทานประจำเดิมทีก็ไม่รู้จักหรอกจน เด็กเด็กขับรถส่งของมันบอกมาแนะนำว่า ถ้าพี่ไปแถวนี้พี่แวะทานร้านนี้นะอร่อยและถูกอะไรอย่างเงี้ย ไอแถวย่านบางนาตราดนะครับก็แต่แถวที่ผมไปทานเนี่ย ละแวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นดงโรงงานอุตสาหกรรมนะผู้ใช้แรงงานจะเยอะมากนะครับ ร้านนี้เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทยนะเป็นสาวเขมรสี่คนพี่น้องมาช่วยกันขายนะครับ ไม่รู้ไปได้สูตรมาจากไหนนะเพราะว่าแต่ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยเขาเนี่ยผมไปผมทานผมเป็นคนชอบทานเนื้อไง แล้วผมจะรู้ว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อย ไอ้แถวสวนสยามเนี่ยมันจะขายกันประมาณ ชามละ70 ถึง 80 บาทนะกินคนเดียวนะชามละ70-80แต่ไอ้น้องเขมรสี่คนเนี่ยขายดงโรงงานนะครับหนุ่มคนใช้แรงงานเป็นคนใจคนใช้แรงงานอ่ะไอ้เกาเหลาหนึ่งชามอ่ะเกาเหลาเนื้อตุ๋นหนึ่งชามขาย60 บาทกินสองคนนะคุณ <laughs> แล้วเขาบอกคนละ30 บาท ถ้าข้าวเปล่าก็จานละ10 บาทใช้ข้าวหอมมะลิทำนะครับ น้ำฟรีผักฟรีนะ ร้านนี้จุดเด่นก็คือปริมาณให้ปริมาณเยอะมากด้วยคุณภาพที่เกรด B บวกอะนะยังไม่ถึงกับ A แต่ B บวกแต่อร่อย สั่งมาไม่ต้องปรุงผมเป็นคนทานก๋วยเตี๋ยวทานเกาเหลาไม่ปรุงนะชอบรสชาติไหนรสชาตินั้นอร่อยว่าอร่อยไม่อร่อยก็ว่าไม่อร่อยนะครับผมตรงไปตรงมา เนี่ยเขาฆ่าแถวนั้นก็มีคนขายก๋วยเตี๋ยวหลายเจ้านะแต่เขาฆ่าคู่แข่งตายเรียบ <laughs> เขาขายราคามันขายเท่ากันหมดแหละ50-60ใกล้ๆกันเนี้ยบางคนพยายามจะตัดราคาแต่ให้น้อยเจ้านี้ให้60 บาทแต่ให้เยอะ อร่อยไม่ต้องปรุง <laughs> เนี่ยเจ้าอื่นเลยสู้ไม่ได้เจ้านี้ไอ้สี่พี่น้องนี่ฆ่าคู่แข่งตายเรียบเลย นะเพราะเน้นอะไรให้เยอะกว่าคู่แข่ง ราคาสมเหตุสมผลเห็นไหมครับ สรุปแล้วถูกกว่าเพราะอะไร60 บาทกิน2คนเท่ากับว่าคนละ30 บาทเองในขณะคุณไปกินร้านอื่น50 บาทนะคุณกินคนเดียวหมดนะ บวกข้าวอีก10 บาทคุณก็ต้องจ่าย60 บาทแต่นี่คุณสั่งข้าวมา2จานจานละ10 บาทก็20บวกเกาเหลาอีก60ก็เป็น80หาร2ก็40 บาทเห็นไหมประหยัดกว่าร้านอื่น20 บาทเห็นไหมครับเนี่ยข้อดีนะครับ เขาเล่นสงครามการค้ากันเขาก็ทำกันแบบเนี้ยคนขายเขาวิเคราะห์คู่แข่งแล้วแหละว่าคู่แข่งให้เท่าไหร่ใช่ไหมขายราคาเท่าไหร่ให้ปริมาณเท่าไหร่เงี้ยแล้วเขาแก้เกมยังไง เขาแก้เกมในการให้เยอะๆนะ ให้เยอะๆไว้ก่อน <laughs> คู่แข่งตายเรียบครับ เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดู นี่ก็เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับร้านนี้ก็เป็นเปิดมานานแล้วเปิดมา10 กว่าปีเป็นร้านข้างทางนะครับ เวลาผมไปส่งของแถวย่านนี้ผมก็จะแวะกินประจำนะครับเพราะว่าอะไร เพราะมันคุ้มครับ เขาให้ลูกค้าเกินคุ้มนะครับ เนี่ย นี่เป็นเกาเหลาเนื้อผมคนชอบทานเนื้อนะเขาให้เยอะมาก เนื้อเนี่ยเขาจะให้แบบคุณสั่งมาชามเดียวอ่ะคุณกิน2คนได้เลยอ่ะนะในราคา60 บาทย่านนี้จะขายเกาเหลาเนื้อประมาณ60 บาทนะครับเป็นเนื้อติดมันแล้วก็ลูกชิ้นก็ประมาณ 5-6 ลูกเขาให้นะผักฟรีน้ำดื่มฟรีตักกินเอง ข้าวเปล่าขายจานละ10 บาทข้าวเปล่าก็ใช้ข้าวหอมมะลิแต่ที่แปลกคือว่าเจ้าของร้านอ่ะเป็นคนเขมร4คน4สาวนะครับสี่คนพี่น้องอ่ะมาช่วยกันขาย ก็ คู่แข่งแถวนี้ไม่มีเลยโดนเจ้านี้ตีตลาดเรียบนะครับถ้าคุณมาตอนเที่ยงน่ะจะไม่มีที่นั่งให้คุณได้นั่งทานเลยคุณต้องรอคิวนะเขามีประมาณ25โต๊ะโต๊ะหนึ่งนั่ง4คนก็100คนนะครับ มันก็จะผัดเข้าผัดออกกันทั้งวันอย่างเงี้ยถ้าช่วงเขาร้านจะเปิดประมาณสัก9 โมงเช้าสักบ่าย 3เขาเก็บแล้วของหมดแล้วนะครับ ช่วงพีคสุดคือช่วงเที่ยงนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นคนทำงานโรงงานนะครับ เป็นพนักงานระดับล่างนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่มีรายได้ น้อยถึงปานกลางอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะเป็นร้านบรรยากาศก็เป็นริมข้างทางด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนานะครับบรรยากาศเย็นสบายนะครับหลังคามุงจากอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างเพราะว่า เขาเอาชนะคู่แข่งด้วยการเพิ่มปริมาณอาหารเอาง่ายๆนะ60 บาท แถวนี้ผมตะเวนกินหมดนะ60 บาทเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวเนื้อไอ้เจ้าอื่นนี่ชามเดียวกินคนเดียวนะครับสั่งมาแต่ร้านเนี้ย สั่งมา1ชามกิน2คนครับ ให้เยอะมากๆแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับคุณภาพก็ถือระดับ B บวกยังไม่ถึงกับเกรด A นะแต่ว่ามันอร่อยและได้ปริมาณเลยเป็นขวัญใจของ ผู้ใช้แรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็คนขับรถส่งของอะไรเงี้ยจะแวะทานกันเยอะมากครับ